เข้าสู่งวด ผมเข้าสู่งวดอยู่ แต่ว่าบอกงวดนี้ งวดนี้ได้สิบอก
จ้า ค่ะแม่ วันที่ 20 วันเกิดพระอาจารย์เด้อจ้า 20 เดือนหน้าจ้า จ้า
เดือนไหน เดือนหน้า เดือนสิงหาบ่แม่นบ่
สิงหาค่ะ
ป้าด
เดือนสิงหา
มันโดนอยู่เด้
แต่ว่าแม่นเดือนหน้านี่บ่
บ่ค่ะ เป็นเดือน
เอาบ่
อันเดือนหน้ามันสิเป็น
เดือนหน้าเดือนพฤศจิ
อันราชการอันนี้เด้
เจ๊ตู่เว้าผิดบ่ เออ เอาสิงหาพุ้นเด้อบ่
เดือนหยังวะ
20 สิงหา
ในคลิปเจ้าอยู่
เฮ้ย ในคลิปเจ้าอยู่
ข้อยเห็นในคลิปเจ๊ตู่ โอ้ เห็นตัวจริงแล้ว
โอ้ ตัวจริง
ผมก็เห็นตัวจริง
ขอบคุณหลายๆ แม่ อย่าลืมติดตามเด้อแม่เด้อ
อันติดตามถึงเด้อเจ้าอีหยังเข้าศูนย์
อันนี้แม่ ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์เพิ่นนั่นน่ะ มื้อว่า เออ มื้อนั่นน่ะ 504 เต็มๆ เลย เอาตัวใดก็พ่อ พ่อตัวใดก็ที่ว่าอัน
สดวันที่ 1 อยู่
จ้า นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไลฟ์สดวันที่ 1
เออ
504
73 73 ก็ 75 เด้อ
อันนี้งวดนี้เห็นบ่พ่อ
แม่น วันนี้
วันที่เท่าใดพ่อนั่น
73 กับ 75 งวดสิมาวันที่ 1 1 หยังนี่
วันที่
1 กรกฎาบ่
กรกฎา
นี่ล่ะ
จ้ะ 2567 เนาะค่ะเนาะ
แม่น
73 กับ 7 หยังก็พ่อ
73 กับ 75 ครับผม เน้นเลขล่างเด้อตัวนี้เด้อ เป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง 73 กับ 75
แม่น ข้างบน 23 กับ 26
ข้างบน 23 กับ 26
ครับผม เน้นเอา
คุณพ่อได้สู่งวดบ่จ้าเนี่ย
ก็มีมันก็เข้าอยู่ครับผม เข้าสู่งวด เข้ามาสู่งวดแล้ว แต่จริงๆ แล้วผมบ่เล่นใต้ดิน ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ มันก็ได้งวดละสองใบ งวดละสองใบ สามใบอยู่ครับ งวดละ
คือว่าคุณพ่อนี่เล่นตั้งแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
แม่น ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
เออ บ่เล่นใต้ดิน ดีแล้ว ดีแล้วพ่อ ดีแล้ว สนับสนุนรัฐบาลเนาะ คุณพ่อเฮ็ดอีหยังอยู่วัดพระอาจารย์ต้อมนี่จ้ะ ขายหยัง
เขามาขายของ มาขายน้ำ
โอ้ ขายน้ำ
ขายน้ำ ไอ้น้ำเฉาก๊วยเฮาสิ
โอ้ น้ำเฉาก๊วย เอา ผู้ใดอยากกินเย็นๆ ก็สามารถมาแวะพ่อเราได้เนาะ ขายอยู่นี่ซุมื้อบ่พ่อ
แม่นครับ ต้องมาซุมื้ออยู่ จากเช้าฮอดเที่ยง
หรือว่าผู้ใดอยากจะทำโรงทานก็ติดต่อได้ที่
แม่นครับ แม่น
เบอร์โทรพ่อ เบอร์โทรติดต่อโรงทาน
087 ครับ
087
087 435 2150 ครับผม
435 2150 ผู้ใดอยากจะเฮ็ดโรงทานน้ำเฉาก๊วยเนาะค่ะเนาะ
ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้ คุณพ่อเรา
ครับผม
คุณพ่อเราสิติดต่อเจ๊ตู่มาถ่ายคลิปให้อย่างดี พี่น้องอยู่ต่างประเทศก็สามารถติดต่อเราได้ หรือว่าติดต่อผ่านเจ๊ตู่ก็ได้
ครับผม
ผู้ใดอยากได้โรงทานน้ำเฉาก๊วย หรือว่าผู้ใดอยากได้โรงทานลอตเตอรี่ก็มีหม่องติดต่อ
มีนะ บ่อึดครับผมนี่ขนาว
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 มีหมด แต่ว่าเจ๊ตู่ได้แต่รางวัลที่ 6 ตัวใดก็พ่อ เอาไหม เอาไหม
73 กับ 75 ครับผม เลขล่าง
เลขล่าง 73 กับ 75
เลขบน เลขบนเป็น 23 กับ 26 ครับผม ข้างบนเด้อ
23 กับ
ครับผม 26 เอาลองเบิ่ง ห้างเทียมหมัน แต่ว่าผมก็มาซุงวดอยู่ดอก แต่ว่ามันหัง ส่วนมากมันจะออกเป็นใต้ดินซะ มันมาแต่เลขล่างนี่ล่ะ
มันหมานแต่ล่างเนาะพ่อเนาะ
คันขึ้นข้างบนมามันบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ทั้งหกตัว คันได้หกตัวก็สิไคอยู่
คือคุณพ่อเราเล่นแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
แต่ลอตเตอรี่ไว้ มันบ่เข้า มันนั่นเข้าแต่สองตัว สามตัวหลังจังซี้
มันจะไปตั้งแต่อันสองตัวหลังของรางวัลที่ 1
แม่น
คุณพ่อเราบันซื้อ มันผันได้ตั้งแต่อัน ไอ้แนวเราได้ตั้งแต่สองตัวหลังรางวัลที่ 1 มันเลยบ่เป็นเงินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้า แต่ว่าคันได้สองตัวท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวนี่ก็คือเป็นเงินเนาะค่ะเนาะ
ครับ แม่น แม่นครับ ก็พอได้อยู่
งวดนี้ก็ล่างก็คือ 73 กับ
75
73 กับ 75
แม่น
แล้วก็คันเลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็คือ ข้างบนก็คือ
23
23 กับ 26
ลองเบิ่งครับผม
ลองเบิ่ง
สำหรับผู้อยากเสี่ยงโชคใต้ดิน สำหรับผมบ่เล่นใต้ดินสำหรับ
ใต้ดินเขาเจ้าก็บ่เล่นคือกัน เพราะว่าเขาเจ้าซื้อตั้งแต่อันลอตเตอรี่จ้า ส่วนมาก เพราะว่าเขาเจ้าเล่นแต่ลอตเตอรี่กันซุมื้อนี่ พี่น้องเอฟซีก็ได้ เอ้า คันผู้ใดอยากจะ
นะครับเด้อ
จ้า ผู้ใดอยากจะมาอุดหนุนน้ำเฉาก๊วยของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่น หรือว่าอยากจะเฮ็ดโรงทานเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้า สามารถติดต่อพ่อได้ หรือว่าติดต่อทางเจ๊ตู่ก็ได้ เพราะว่าวันเสาร์นี่ก็จะมีโรงทานของสายบุญทางกรุงเทพฯ มาเหมือนกันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ จ้า เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ค่ะ
ครับผม ครับ
จ้า